เกมผี The Flowertest แม่ไม่ได้เล่นเกมผีมานาน ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นเกมแบบว่าแนวแบบ เออ ไม่ผีก็ก็ เฮมี โอเคโอกาสสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Flowertest เกมนี้สร้างขึ้นไปในเจ็ดวัน เวลาในการเล่นประมาณห้านาที โอเค กูหาอีกเกมหนึ่งรอก่อนแล้วกันนะถ้างั้นตัดก่อนไปก่อนฮะ โอเคได้มาแล้ว ซึ่งเกมนี้เนี่ย ผมเห็นภาพแล้วมันน่าสนใจมากเลย มันเหมือนเกมไอ้ตัวของอะไรวะ ไอ้ตัวพาเลนส์ไอ้ตัวไอ้ เอ่อ ที่เราได้เป็นลูกที่โดนพ่อทรมาน แล้วก็สุดท้ายตัวเองโดนตายแล้วก็หมกอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่ตัวเองไม่รู้ตัวไอ้เกมนั้นน่ะ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อเกมอะไรวะ ประมาณนั้นฮะเพราะงั้นเนี่ยไปดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เป็นยังไง มี Steam ด้วยนะ เอ๊ะ Red Cap Game โอเค ทำขึ้นไปในเจ็ดวันไม่ต้องย้ำกันนะเพื่อนกูรู้แหละ โอ้ What the hell มีมีมีโลโก้ YouTube ให้กูด้วย โอเค ได้เล่น หมายถึงว่ากูมาทดลองทดลองดอกไม้กับกับตัวละครได้อย่างนี้อะนะ เอ้ย นายมาสักทีหนึ่งนายมาช้าแล้วเนี่ยซอนย่า นายรู้หรือเปล่าว่ามันเหลือแค่สองนาทีก่อนที่ จะถูกปิดแล้วก็ไม่ให้นายเข้าไปน่ะรู้ไหม ขอโทษ ทุกคนเนี่ยมารอได้แล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยนายต้องรีบไปเข้าเข้าไปแล้วล่ะ ได้เลยครับ ผมไปเดี๋ยวนี้แหละ กูวิ่งไม่ได้เหรอ เออ The Flowertest โอ้ ทุกคนมารอกันหมดเลยอ่ะ กูจะมาทดลองอะไรดอกไม้วะเนี่ย ฟังนะ นี่คือชั้นการทดสอบ พอคุณมีเวลาสองนาทีก่อนที่จะเออเริ่มทำการทดสอบ แล้วก็เชื่อผมเถอะนะว่า อ่า นี่จะไม่ใช่ดอกไม้ที่คุณเคยดมมาอย่างแน่นอน งานของคุณน่ะเหรอ เตรียมการดอกไม้ของคุณไว้ให้ดีแล้วก็ทำให้พวกมันเนี่ย หอมที่สุดที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ perfect ด้วย ใส่เอ่อ perfume ที่ถูกต้องใส่มันซักก็คือเป็นคล้ายน้ำหอมอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งนะ คุณควรให้มั่นใจว่าคุณจะชอบมันด้วยละ อ่ะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่คุณดิเขาเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบมันแล้วก็ นายไม่อยากจะรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะนะ เออ โอ้ โอเค ถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วก็เรื่องเวลาเลยเอ้ย แล้วกูทำยังไงวะเนี่ย อ่า โลตัส อันนี้เป็น rose ว่า rose นี่เหรอเว้ย ฉีดอีก ต้องผสมด้วยเหรอ เฮ้ย กูขโมยได้ปะเฮ้ย กูขโมยได้เหรอ Spray on the flower to give them a scent โอเค มันดีใช่ไหมวะเนี่ย ชิบหายแล้วกูทำมั่วเลย เฮ้ย ขโมย ขโมยมาให้หมด <laughs> กูฉีดมวยหมดเลยชิบหายแล้ว แม่งใส่ทุกอันเลยเอ้า กูกูข้ามไปด้วยได้ไหม เอามาเอาไว้หมด นี่กลิ่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเหมือนเหมือนขี้เลยว่ะกลิ่นขี้ปะเนี่ย ไม่รู้อะ กูบอกเลยว่าหอมไม่นอนฮะ อันนี้เป็น Violence Whisper ว้าว กูต้องเป็นที่หนึ่งเว้ยกูต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่หมด มีอีกปะ ไม่มีใต้โต๊ะไม่มีอะไรใช่ปะ เฮ้ย มันขยับได้ด้วยเหรอ แสดงว่ารูปภาพต้องมีเฮ้ยเดี๋ยว เอ่อ something about brush เอ่อ parody line in the first way what the hell กูไม่เข้าใจอ่ะเพื่อนเดี๋ยว Brush parody is not the smile you want to keep ชิบหายแล้วเหมือนกับว่าผมต้องห้ามใส่สีไหนสีหนึ่งเข้าไปบอกวะ <laughs> กูตายแน่ๆเลย โชคดีนะลูกพ่อขอให้หอมแล้วกันนะ ไม่จะหอมมันจะขิววะเนี่ยเหมือนมึงว่าสิทธิ์โอ้ย ชิบหาย ชิบหายแล้ว มายาดมของกูเป็นคนสุดท้ายเว้ยกูรู้เลยว่าเกมแนวนี้แม่งจะต้องทำให้กูรอแล้วก็เห็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับ อ่า ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นน่ะแล้วกูจะเป็นคนสุดท้าย ผมเดินช้าขนาดนี้เกมไม่ได้ห้านาทีหรอกฮะ โอเคทุกคนมิสเตอร์โน้ต ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบกลิ่นน้ำหอมไอ้กลิ่นดอกไม้ของฉัน อย่างที่นายรู้ดีฉันชื่อมิสเตอร์โน้ต และฉันเป็นคนที่ดมดอกไม้ได้เก่งที่สุดในเมืองนี้แล้ววันนี้ฉันจะเป็นคนตัดสินเองว่าใครกันที่เป็นคนที่ทำดอกไม้ได้ดีที่สุด มันจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ทำให้ฉันภูมิใจได้ เราจะคนเราจะเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันเนี่ยมอบโอกาสพิเศษให้ได้เพื่อทำงานให้ฉัน เพราะงั้นก็อย่าเสียเวลากันอีกเลยเริ่มกันดีกว่า ผมว่าผมว่าใส่ทุกสีเว้ยแต่ว่าผมพลาดไปอันนึงมั้งที่มันบอกว่าห้ามใส่สีนั้นน่ะ ตาย ว้าย มึงยิงเลยเหรอ หายแล้ว เออกูโดนเป่าหัวแน่ๆเลยอะกูหนีไม่ได้ กูหนีไม่ได้ มันเป่าหัวเรียงตัวเหมือน มัน ไอ้เชี่ยมันทำเหมือนเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยเอ้ย แย่เลยที่นายทำให้มิสเตอร์โนตภูมิใจไม่ได้ เขาไม่มีทางเลือกยกเว้นแต่ก็จะได้เท่านั้น ดอกไม้ของนายเนี่ยมันแย่มากและมาถึงจุดจบของนาย กระสุนเนี่ยคือราคาที่นายต้องจ่ายช่างน่าผิดหวังอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นในชีวิตต่อไปเนี่ย bad ending นายทำให้ดีกว่านี้ เชี่ยเอ้ย เปรต ไปก็ได้ฮะ ผมต้องใส่ผมต้องใส่ทุกสีเว้ยแต่ว่าต้องเว้นไว้สีหนึ่งมั้งที่ห้ามใส่ซึ่งมันจะสุ่มผมคิดว่านะ อ๋อต้องไปดูที่ที่รูปก่อนฮะ ไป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  ไม่มี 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 A single whiff of midnight is the one too many โอเค ห้ามใส่ midnight But penally make you smile just right ฮะ But pen เอ่อโอเค But penally make you smile just right แสดงว่าถูกต้องสินะ A single whiff of midnight is the one too many หมายถึงว่าใส่อันนี้แล้วก็ ใส่อันนั้นสิครั้งเดียวเหรอ ก็คือใส่แค่นี้ใช่ปะ พอเลยแค่นี้ แล้วก็รอ ใช่เหรอ เฮ้ย กลับบ้านดีกว่าเว้ย อ้าวมาเข้าน้ำได้ดีกว่า หรือว่ามี perfume อะไรนี้บอกว่าเนี่ย ไป มึงใครเนี่ย มาทำอะไรที่นี่วะเฮ้ย หยุดมาหยุดจุดใจที่นี่ได้แล้วเว้ยอ่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะหมดเดี๋ยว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  กูจะตายเพื่อน Free demo in Steam ชิบหายแล้วกู แล้วมึงพูดโคตรนานอะ ได้เวลาตายแล้วกู ไอ้ A single whiff of bus plenty is one too many โอเค แค่นี้เลยป่ะ หรือมีอีก Alright I hope this work out some somehow ดมเลยครับเอาให้เต็มปอด เฮ้ย ห่วย เฮ้ยมีคนผ่านด้วยอ่ะ ไอ้นั่นมันผ่านได้ไงวะ ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้ว พี่พี่จ๋า เฮ้ย กูผ่านแล้ว กูผ่าน กูผ่าน ง่ายมึงโดนกูแน่ ไอ้สองก็แล้วมันโดนกูแกล้งอะดิ ผ่านแล้ววะ ยิง งา <laughs> เอ้ย ไอสัตว์กูรู้ว่าเกมจะสั้น กูเล่นไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เอ้ย เป็นไง แล้วกูผ่านไง ผ่านกี่คนเมื่อกี้นี่สามคนปะ อืม ไม่เลวดิ ยินดีด้วยกับคนที่ผ่านแล้วกันนะ กับคนที่รอดไอ้สัตว์ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่คุณจะได้ทำงานที่นี่ให้ผม ตอนนี้คุณได้รับนามแบบสมเกียรติแล้วในฐานะของคนปรุงน้ำหอม ไปได้แล้วเว้ย สำหรับตอนนี้อะนะ <laughs> ไปดีกว่าเพื่อน อ่ะไม่ใช่กูดีกว่ามันผ่านกันสามคนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้ โว้ โอเคอันนี้เป็นวิธีเล่นปะกูไปแล้วไอ้เจ๊กูผ่านง่าย กูรีซีโร่ไปกี่รอบเมื่อกี้นี้ จบเลยฮะ กูรู้ว่าคลิปจะสั้นนี่โคตรยาวเลย ตอนนี้คุณก็รับหน้าที่ในการทำงานให้มิสเตอร์โนสแล้ว งานของคุณเพิ่งเริ่มขึ้นเท่านั้น กลับบ้านซะแล้วก็ไปนอน อนาคตที่สดใสกำลังรอคุณอยู่ Good ending คุย <laughs> ก็โอเคผมสำหรับวันนี้เกมของ The Flowertest ถือว่ามันเป็นเกมมันสั้นแล้วกันนะ ตอนแรกนึกว่าจะสั้นแบบสั้นมากๆกับ สี่ห้าทีอะไรประมาณเนี้ยสรุปกูเล่นไปครึ่งชั่วโมงไอ้สัส ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีสองฉากจบเนาะเป็นเกมมันสั้นฮาๆที่สไตล์การเล่นเนี่ยโอเค ดูน่าสนใจแต่ว่าเกมมันก็มีแค่นี้แหละฮะสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็ลิงก์ใต้คลิปเลยแต่เกมมันจะมีแค่นี้ละมั้ง ไม่ได้จะมีฉากจบอื่นนะน่าจะมีแค่สองฉากจบเพราะงั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายผมเจอกันครับ กูไม่ตดให้ดมก็บุญแค่ไหนแล้วไอ้เชี่ย เดี๋ยวมึงเจอกูวันพรุ่งนี้ทำงานจริง